สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ปานปันครับ วันนี้ สิมารีวิว การเฮ็ด ลอบกบ ให้ทุกคนเบิ่งครับ ลอบกบของ ปานปันนี่ก็ บ่คือหมู่นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมครับ มันสิมี ห้องขันอยู่หม้องนี้ครับ หม้องนี้ก็สิ หม้องใส่เหยื่อ ใส่ปลาเข็ง เวลากบมัน เข้าไปในนี้แล้วมัน มากินเหยื่อที่อยู่ใน นี่บ่ได้ครับ เราก็สิประหยัดเหยื่อไปหน่อยหนึ่ง มื้อหลังมันก็ถ้ามันบ่ตายเราก็ใส่ได้อีก ก็ ใส่ขอบเหล็ก นี่ก็ประมาณ 4 นิ้วครับ ข้างล่าง 4 นิ้ว ด้านบนก็ 4 นิ้ว ด้านขอบ 3 นิ้วครึ่งครับ ก็แล้วแต่คนสิมักดอกครับ มักใหญ่มักยาว <coughs> ก็ อันนี้เฮ็ดแล้วครับ อันนี้เฮ็ดแล้ว ไอ้ตัวนี้ โอ้ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนตกฝนตกน้ำเขาที่เพิ่นตากไว้ อันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดครับใส่ขอบปาก ดากกับบ่ทันใส่ อันนี้ ดากกับข้างมันครับ อันนี้ปิดดาก ไอ้ ดากกับช่วงกลางช่วงขันห้องครับอันนี้ใส่ขันห้องช่วงนี้ครับ ขันห้องอยู่ช่วงนี้ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็สิมา ปิดตูดตัวนี้ครับ เข้าใจบ่ครับ เฮ็ดบ่ยากนะครับเฮ็ดง่ายๆ เราตัด วัดตัดแล้วก็ เย็บ เฮ็ดขอบปากสี่เหลี่ยม เหล็กอะไรก็ได้ครับเหล็ก ไปซื้อนำตลาดก็ได้เหล็กคันจ่องคันห่มห้างเขานะครับ เอามาเฮ็ดเอาก็ได้ ครับ มาหยิบกันเลยครับ ตอนนี้ก็หยิบปากกันครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อย่าลืมอุปกรณ์ด้วยนะครับมีเข็ม เดียวจากขั้นจ้อง กรรไกร ตัดตะข่ายครับ เหล็กที่เฮ็ดขอบไว้ คีมที่ดัด เหล็กขอบปากเขาครับ ไม้บรรทัดน้อยไว้แต่วัดระยะความกว้างความสูง ไม้ตั้งลายนอนครับ หยิบปากมันกันเลยครับ มันก็ นี่ครับปากมัน เห็นไหมครับ ตั้งกล้องให้มันเห็นชัดๆก่อนครับ โอเค เอา วิธีเฮ็ดปากมันนะครับ ที่กบมันสิบ่ ปีนงามันออกนะครับ มันมีวิธีครับบ่หาแต่เอาเหล็กขัดปากมันครับ ก็สิหยิบไล่ลงมานำข้างจนฮอดช่วงนี้ครับ คือแบบนี้ครับ ก็สิหยิบลงมานำข้างมันมาฮอดลงไปจั่งซี้ครับ กบมันก็สิปีนงาออกบ่ได้ครับ กดรีโมทบันทึกภาพนะครับ โอ้ฝนตกแฮงแล้วครับพี่น้อง ฝนตกแรงแล้ว เห็นบ่ครับพี่น้องไกลกันปะ ขอไม่ไกลครับ โอ้7 นาทีแล้ว หยิบติดขอบเหล็กไว้พอประมาณครับบ่เดี๋ยวเราจะลงน้ำขางครับ จะลงขางครับ เอาต่ำลงไปเรื่อยๆครับ ออกห่างจากขอบปากมันนี่ประมาณ ครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนี่แหละครับ มันก็จะเริ่มต่ำลงมา ต่ำลงมา มันก็จะเป็นคัดแบบที่เราบ่ได้ใส่เหล็กยาก ครับ วันนี้เราก็ดันหน่อย นี่ครับ แค่นี้พอครับ แค่นี้ครับ มันก็สามารถกบตัวใหญ่ส่ำใดก็สามารถปิ้นงาบ่ได้ครับ บ่มีความสามารถที่ปิ้นได้ เพราะว่าหนีบลงต่ำ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับ ทุกคนเบิ่งแล้ว พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำด้วยครับ สวัสดีครับ